เฮ้ยทุกคน FK เขาใหม่ทุกคนต้องรีบพามาดูคันนี้ไม่80,000แต่รถโคตรสวยทุกคนอ่ะนี่ FK ท้ายสวยๆเปิดท้าย เป็นโฉม 5 ประตูของ Civic นะทุกคนเก็บสัมภาระได้กว้าง มีที่ปิด เดี๋ยวพาไปดูรอบคัน พิเศษมากล้อแม็กไม่เหมือนเดิมนะ คันนี้ใส่ล้อแม็กตัว FE Civic FE EHEV แล้วก็ไปทำสีมานะฮะเพื่อความขับสนุกแล้วกันอันนี้ดูสภาพด้านหลัง วันนี้รีบมารีบถ่ายให้เลยสภาพด้านหลังอะมาดูเบาะหน้ากันบ้างทุกคน เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะ เพราะว่าคันนี้เป็นโฉม RS ทุกคนสวยมาก รถสดจริงๆ ผมบอกเลยมีคันเดียว เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างทุกคนอะสวยมากคันนี้ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องด้วยคันนี้ก็คือกระจังหน้าดำคือเป็นเดิม FK อยู่แล้วนะฮะนี่มาครับ โอ้ my god อย่างแรกหัวน็อตไม่เคยแกะไม่ขยับแน่นอน body ที่ร้านนะฮะรถต้องเดิมทุกคันรับประกันโครงสร้างผ่านศูนย์บริการอยู่แล้ว คันนี้เลขไมล์ประมาณ 80,000 โลนะฮะก็เปิดท้ายเพราะว่าอยากให้เห็นว่าเป็น FK ไงคันนี้ต้องรีบนะเอาให้ทันนะ มีคันเดียวแน่นอน ขายไม่แพงคันนี้ 899,000 จองรถได้แล้ว 99 บาท ช่องทางการติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์โทรมาจองได้กับฟูนทุกคน บ๊ายบาย